สวัสดีครับนี่เมนูอย่างดีนี่คือเป็นเมนู หอยอะไรแม่
เชอรี่
หอยเชอรี่นะฮะก็คือเราเอาหอยเชอรี่มาก้อยนะครับแล้วก็ใส่มดแดงแล้วก็ใส่มะนาว แล้วก็
ใส่ตะไคร้หัวหอม
โอ้ใจอะไรใส่แค่
คือง่ายๆ ก็ทำคล้ายๆกับก้อยทั่วไปแล้วก็มันอร่อยมากเลยเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ดูด้วยวะ
กินไปเลยฮะคำโตๆเนี่ยดูมดแดงนะฮะรสชาติมันเยี่ยมไปเลย
สากมดแดง แม่ผมทำ
นี่คนทำครับ
เออให้ดูคนทำที่วะ
คนทำ
โอ้เยี่ยมเลย แล้วนี่ปลาหมอนะฮะ
ประเทศ
แม่ผมย่าง
แม่ผมย่างเอง ผมยังไม่โฆษณาเขาเลยเขาโฆษณาตัวเองแล้ว เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรฮะ กับข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่ฮะอย่างดี ก็โชว์ให้ดูก่อนเผื่อไม่เคยเห็น นี่เต็มหม้อเลย
เอาไหม
การกินหอยเชอรี่บางคนอาจจะปากเบี้ยวได้นะครับดูจากแม่ผมเคยกินจนปากเบี้ยวใช่ไหม
จะเบี้ยวได้ยังไง
มานั้น สมัยก่อน
เอาของออกหมดแล้วเนาะ
ไม่เอาขี้ไม่อะไรออกเนาะ
นี่ เดี๋ยวก็กลับมาที่ปลาหมอก่อนโอ้หอมมากเลยโอ้
ไม่เอาขี้ออกไม่อะไรออกมันก็ปากเบี้ยวเลยแต่ก่อน
เนี่ย แล้วคุณก็
เดี๋ยวนี้ก็รู้หมดแล้ว
บิมันออกมาอย่างนี้เนี่ย
ต้องเอาอะไร
โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้
เอาขี้เอาตามันออก
ร้อน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี้นี่เนี่ย นี่ฮะ
ไงนะ
โอ้
สุดยอด
เฮ้เอ็งพูดเขมรด้วยล่ะ
รสชาติมันเยี่ยมแล้วก็รู้สึกสดชื่นด้วย
เอ็งพูดเขมรด้วยรู้จะไงนะเจ๊
พ่อผมก็อยากออกทีวีนะฮะ จะไงไหม
ยังไง
ตีให้ออกจริงๆไม่ออกนะฮะ ตีให้พูดเองไม่พูด
นับพ่อตามสบาย
เพราะว่าเขานั่งอยู่ข้างขวดเหล้าขาวนะฮะนี่ฮะ
กินเหล้าอยู่ แกล้ม ก็ก้อยแล้วต้องแกล้มเลยเนาะ
กินกับมืออร่อยนี่